วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้นี่นี่เลย
อ่า
นี่
นี่แหละคนอยากได้มานาน
ใช่ถามเยอะมาก
มีดครก เขาเรียกมีดครกมีดครก
เหล็กลายด้วยไหมอาจารย์
มีดครก
เหล็กลาย
เหล็กลาย
โอ้โห
อ่ามีดครกเหล็กลาย
อาจารย์เหล็กลายกับเหล็กไม่ลายมันต่างกันยังไงอาจารย์แค่หรือหรือแค่มีลายเฉย
อ๋อ มันมีความเป็นมงคลในมีด
อืม
อันนี้มันเป็นลายขนนกยุงก็คือเป็นลายที่เกี่ยวกับอำนาจ
อืม
โชคลาภวาสนาบารมีมีเงินมีทองอะไรเงี้ย
อืม
อ่ามีดครกเนี่ยเป็นมีดหมอโบราณแทบจะโบราณสุดของภาคใต้เลยนะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นชวาก็กิจถ้าเป็นไทยก็คือมีดครก
อืม
อ่าหัวเนี่ยเป็นมังกรเห็นไหม
อ๋อนี่คือมังกร
อันนี้ก็เขาเรียกซีงอบางคนก็ช้างบางคนก็มังกรแต่เป็นมังกรอินโด อันนี้เป็นงวงอันนี้เป็นปากอันอันนี้เป็นปากอันนี้เป็นงวงข้างบน
อืม
ข้างข้างหลังนี่มีสัน
อืม
ก็คือเป็นมังกรขั้นที่หนึ่งอ่า อันนี้นี่ จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนนก มังกรกับนกก็อยู่ด้วยกัน อันนี้ลงยันไว้นี่มียันตัวหนึ่ง ตอกเลขตอกโค้ดข้างในฝังของเรียบร้อย อันนี้นี่มี
ฝังของนี่ฝังในไหนอาจารย์ด้ามหรือ
ในดาบ
ใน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 นี้ในนี้
ในในฝักมีด
อ๋อในฝักมีด
อันนี้นี่
ใครเป็นคนเสกอาจารย์
อาจารย์แขกคนเดียว
อาจารย์แขกคนเดียวเลย
อืม ง่ายๆสั้นๆมึงเชื่อปะล่ะเชื่อก็เอา
คุณวิเศษอาจารย์
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
คุณวิเศษอาจารย์
กันแก้ถอน
อืมนั่นแหละตามนั้นเลยกันแก้ถอน
กันแก้ถอน กันแก้ถอน
อ่าแล้วก็เสริมให้มีอำนาจ พกติดตัวไว้เนี่ยคือสมัยก่อนอาจารย์ก็บอกว่ากูอ่ะคือตัวแกนะ กูไม่ใช่เสือไม่ใช่สางไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บ
อืม
กูก็ต้องพกมีดเป็นอาวุธ
อืม
อืม
อ่าเสือกับสางเนี่ยมันมีเขี้ยวมีเล็บเป็นอาวุธ
อืม
เราเป็นคนก็ต้องพกมีด ไอเรามันเจ้าไสยศาสตร์ไปพกมีดธรรมดาเขาก็เรียกมีดผ่าตอก็คือ
มีดผ่าต่ออ๋อ
มีดผ่าหัวตอ
ผ่า
ทำฟืน
ทำฟืนอืม
พี่ปังตอ
ตอตอมีดผ่าตออะไรมีดผ่า
ไม่ใช่ อืม
คำพังเพยคนโบราณมีดผ่าตอคือเอาไปทำฟืน
อืม
เอาไปทำหาอะไรก็ไม่ได้
อืม
เราเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์พกมีดทักทีมึงต้องเป็นมีดหมอ
อืม
อ่ามีดอาคมอะไรอย่างนี้คราวนี้ด้วยความเชื่อเนี่ยใต้เนี่ยเขาเชื่อว่าเหล็กลายเนี่ย เป็นศาสตราวุธชั้นสูง อ่าเป็นของชั้นสูงสมัยก่อนเนี่ยช่างมีดเหล็กลายเนี่ยหายากมากแต่ปัจจุบันเนี่ยมีอาจารย์พิชัยแก้วขาว อ่าซึ่งเป็นบรมาจารย์เหล็กลายที่ฟื้นฟู เหล็กลายขึ้นมาแล้วก็มาเผยแพร่ ก็เลยทำให้ช่างเหล็กลายเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย อ่า ช่างเหล็กลายที่มีมีเยอะมาก อันนี้นี่ให้ดูเรื่องนี้มันจะเห็นชัด
เห็นบอกว่าลายแต่ลายนี่ความเป็นมงคลก็ต่างกันใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยอันนี้จะเห็นลายชัดอันนี้ก็มีดเอ่อมีดคกเหมือนกัน
โห อันนี้ด้ามยาวกว่าใหญ่กว่า
มันจะใหญ่กว่าเนี่ย
อาจารย์อย่างมีดเหล็กลายเนี่ยลายแต่ลายความเป็นมงคลก็ต่างกันใช่ไหม
ความเป็นมงคลก็ต่างกันมันก็จะไม่เหมือนกันอีก
เพราะลายที่ตีขึ้นอ่ะจะไม่เหมือนกันในทุกๆเล่ม
ใช่มันจะไม่เหมือนกันเลย
แต่สิบเล่มนี่คือลายเดียวกันเหรออาจารย์
ลายอะไรเดียวกันแต่ความเป็นมงคลของในใบมีดเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกัน
มีดมันจะมีมงคลกับไม่มงคลด้วยนะ
เอ้า
อืม
เพราะฉะนั้นมีดหมอมีดเหล็กลายไม่ใช่ใช้ได้เป็นมงคลทุกเล่มแต่ชุดเนี่ยเราคัดสรรแล้วคือเป็นมงคลทุกเล่ม
คือมันมีวิธีการดูอาจารย์
มีวิธีการดูแต่ยังไงเนี่ยมันบังคับที่ ชาติตระกูลของลายมีด
อืม
เขาเรียกชาติตระกูลของลายมีด
แต่คืออย่างที่อาจารย์มานี้คืออาจารย์คัดสรรมีดที่เป็นมงคลแล้วไม่มีที่ไม่เป็นมงคลใช่ไหมอาจารย์คัดมาแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเราเราเลือกแล้วแล้วก็บังคับลายให้ตีลายนี้ด้วยให้
อืม
อืม
ลงไปในมีดคกคกเล่มเล็กเนี่ย มีดครกแล้วก็ตีโค้ดตีเลขเอาไว้
มีดครก
อาจารย์นิดนึงเห็น ทางใต้เนี่ยเขาจะมีวิธีพกด้วยใช่ไหมในการพกมีด
ถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่เนี่ย ถ้าเราคาดเอว ถ้าเราคาดเอวเนี่ย เขาจะพกอันนี้ เออเขาจะมี
ตะปุ่มตะปุ่มนะ
คว่ำคมกับหงายคม
อืม
อ่าจริงๆเนี่ยวิธีการพกมีดเนี่ยเขาจะพกหงายคมขึ้น
หงายคมขึ้น
อ่าหงายคมขึ้น
อืมอืม
หนึ่งเลยที่หงายคมขึ้นเนี่ยดูนะมันง่ายแก่การชัก
อืม
เหตุผลที่เขาหงายคมขึ้นเนี่ย บางคนเนี่ยเขาพกมีดเนี่ยเป็นมีดกว้าง
อ๋อคว้างออกไปเนี่ยอาจารย์
อ่าแม้กระทั่งมีดคกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพกมีดคกหงายคม
ค่ะ
เพราะว่าเวลาจับปุ๊บเนี่ย
อ๋อมันมันใช้ได้เลยเอ
มันพอดีแต่
อืมอืม
อ
ถ้าเราอย่างนี้ เวลาชักออกมาเนี่ยมันสะบัด
อืม
มันมีสิทธิ์หลุด
อ๋อมันมีโอเค
อืม
อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าหลักความเชื่อที่เขา
เร็ว
อันนี้อันนี้พกอันนี้พกนี่อันนี้ถนัดขวาพก
ที่เขาเชื่อกัน
ๆอ่า
ขวาหงายคม
อืม
ที่เขาเชื่อก็คือ ถ้าเราจับเนี่ยปุ๊บมันจะอย่างนี้พอดี
อ๋อมันมันคุดมันพอดีเออ
อ่ามันชี้แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนนิ้ว ส่วนใหญ่มีดเนี่ยเขาจะไม่ชักออกจากฝัก
อืม
เขาจะใช้ทั้งฝักมันก็เลยเป็นเหมือนนิ้วที่ชี้ เห็นไหมเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนนิ้วที่ชี้ออกไป
อืม
อ่าก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นมีดหมอเนี่ยไม่ต้องชักออกมาใช้ทั้งฝักก็ออกก็คือพวกคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำหนักๆอ่ะถึงจะชัก
อืม ถึงจะชัด
ที่เขาพกมีดหงายคมเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามันกันคุณกันของ
อื
กันพวกต่างๆได้
ม ค่ะ
อ่าแล้วก็เวลาเราไปเป็นอะไรในป่าเนี่ยสมมุติถ้าเราตายขึ้นมา เขาจะหาศพเราเจอ
อ๋อ
นี่คือความเชื่อของภูมิปัญญาบูรพาจารย์โบราณ
อืม
อืม
การพกมีดหงายคม อันนี้นี่ต้องเป็นคนถนัดถนัดซ้าย
พกซ้ายพกขวานี่แล้วแต่ว่าความถนัดใช่ไหม
ได้หมด ได้หมดได้หมด
ต้องไว้ข้างที่เราถนัดใช่ไหมอาจารย์
แล้วแต่คนถนัดบางคนถนัดอันอันนี้อันนี้นี่พกพกแบบนี้
คือคือแล้วแต่คนถนัดใครถนัดด้านไหนเอาไว้ข้างหนึ่งเนี่ยอาจารย์อืม
ใช่ มันจะมีพกซ้ายหงายคมพกขวาหงายคมแล้วแต่ ได้หมด แต่มีดเหล็กลายนี่นะปัจจุบันเนี่ยมีคนตีได้เป็นจำนวนมาก แต่คนที่ถูกต้องตามตำราเนี่ยหายาก มีน้อยคนมากที่ทำได้อืม มีน้อยคนมากอันนี้ อ่า
อาจารย์นิดนึงอย่างนี้ถ้าเทียบกับมีดเทพสัตตา จะคล้ายกันไหม
เหมือนกัน แต่อันนี้ความเก๋าคือเหล็กลาย
อ๋อ
อืม
แล้วปกปกติมีดเหล็กลายเนี่ยเขาต้องตีเล่มเท่านี้
อ่าอ่าอ่าเคยเห็นอ่า
เพราะมันตีง่าย เหล็กลายเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งบังคับลายยาก
ยิ่ง อืม
อ่ายิ่งเล็กเนี่ยยิ่งบังคับลายยากแล้วมีดเล็กๆอย่างเงี้ยพกไปตำรวจไม่จับอ่ะแต่มึงพกมาเนี่ยมึงมีสิทธิ์โดน
<laughs> มันฆ่าตายเพราะมันฆ่าคนได้
อ่า แต่ถึงเล็กแบบนี้ก็พกขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะ
ใช่
อ่าเครื่องบินห้ามพกนะเล่มเล่มขนาดนี้ก็ยังห้ามพกนะห้ามพกทุกขนาดอะเครื่องบินอะ
อืม
มีดเหล็กลาย ความเก๋าก็คือมันเป็นเหล็กลายความเป็นมงคลในตัวมีดมีเยอะ
อืม
แล้วก็เสกตามตำราโบราณ เป๊ะ อ่า อันนี้นี่เป็นกันเนี่ยเป็นเงินแท้แล้วก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้
ไม้อะไรคะอาจารย์
เอ่ออันนี้เป็นไม้มงคล
อืมอืมอืม
เป็นไม้มงคล
ค่ะ
เป็นไม้มงคล นะ
แล้วที่ที่คาดตรงไม้นั้นเป็นอะไรอาจารย์
ลิบเผา
ลิเผา
อ่าเขาเข้าไว้ขั้นเขาเชื่อว่าเวลาเราจี้ไปเนี่ยของเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมีไว้กันของเป็นชั้นเป็นชั้นกำแพง ในตัวมีดเนี่ยนะสุดยอดก็คือเขามีแก้วสามดวง สันตะก็คือบนสัน สันสันมีดเนี่ยแตก
อืม
แตกเป็นชั้นๆให้เหมือนสภาพแบบเป็นชั้นๆแบบเนี้ย
อืม อ๋อค่ะ
อ่าเขาเรียกสันตะคมปัดก็คือคมแตก
อืมคมแตกก็ดีเหรออาจารย์
แล้วก็ใบทะลุ ดีถ้าเป็นมีดหมอเขาว่าดี
โอ
อ่าถ้าสันข้างบนแตกเนี่ยแตกเป็นสันเนี่ยเขาเชื่อว่ากันคุณไสยได้
้ กันอ่า
ถ้าคมแตกเนี่ยเขาเชื่อว่าอ่าเวลาเราไปทำอะไรคนที่มีวิชาเนี่ย มันจะละลายวิชาเขาไปเลย ใบทะลุเนี่ยเขาเชื่อว่าทำอะไรก็จะปลอดภัย
อืม
มีเงินมีทองหาเงินง่าย
อ๋อ
อาจารย์มีดคกเนี่ยครับมันจะเหมือนกับมีดหมอของพ่อต่างๆที่ดังๆนี้ป่ะครับอาจารย์
อืม
มีดพกเนี่ยยังไม่เคยทำเป็นมีดไม่มีเคยไม่เคยมีใครทำเป็นมีดหมอกูว่ากูคนแรกนะ ที่ทำมาเยอะๆนะ
อาจารย์นิดหนึ่งคืออันเนี้ยเป่าไม่รู้นะคือเป่าเป่าไม่รู้ว่าเคยมีเปล่าคืออย่างวัดต่างๆเคยออกมีดคกมั้งไหม
ไม่มี ยังไม่เคยเห็นนะ
อย่างพวกหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันและพวกนี้มันคือทำเป็น
อ๋อ
อันนั้นมีดชายธง
มีดหมอน อ๋อ
มีดผ้ากลางของพ่อเดิมเนี่ยเป็นมีดชายธงคือมีดทรงผ้ากลาง มีดใต้มีดหมอก่อนหน้านี้มีดใต้เขาทำเป็นทรงเดือยไก่
อืม อ๋อแต่อันไม่เหมือนกัน
<coughs> ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่มีดคกเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำเนี่ยคนแรก
อ๋อมีดโคกยังไม่เคยมี
ไม่เคยมี และมีดมีดหมอใต้โบราณที่มีชื่อที่สุดก็คือมีดคก
อืม
ของเขาเรียกทวดคกของพระท่านศรีพุทธวัดประเดื่อทอง
สีพุทธ
อ่าที่เราเคยออกไปรู้สึกเราจะเคยมีเทปมีดเอามาใส่ในช่วงท้ายรายการได้ไหมกี่นาที
อ๋อ อืม
อ่า
เออใส่ได้
ใส่ได้ไหมอ่านั่นแหละ
ใส่ได้
อาจารย์นิดนึงอย่างภาคใต้อะค่ะที่เขาเชื่อกันว่ามีดที่อาถรรพ์สูงสุดแรงสุดนั่นคือมีดอะไรอาจารย์
มีดคก
อ๋อก็ต้องมีดคกด้วยเหรอ
ถ้ามีดที่
อืม
ถ้าถามคนใต้ว่ามีดหมอทุกคนจะนึกถึงมีดคกเป็นแบบแรกกับมีดชนะ
อาจารย์ที่ผมเคยเห็นของอาจารย์ที่เป็นคล้ายกิจนะครับและข้างบนที่บอกเป็นขัวเป็นครูที่เฝ้าสุสานนั้นมีดอะไรอาจารย์ถ้างั้น
อืม
คล้ายๆกิจ
มันจะมันเป็นกิจหรือเปล่าอาจารย์ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
กิจอันนั้นอันนั้นเป็นกิจ
อันนั้นกิจ อ๋อ
อ่าอันนั้นมันของอินโดของชวา
อืม
แต่มันไม่เหมือนกับมีดคกนี่ใช่ไหมอ๋อไม่เหมือนกันโอเค
ไม่เหมือน คือมันจะมีมีดสูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเก่าสุดและหาได้ตัวตัวจริงๆก็คือมีดคก และมีดคกที่เก่าที่ยืนยันได้ก็คือของทวดศรีพุทธวัดมะเดื่อทอง
อืม
อ่าที่เขาเรียกว่าทวดคกมีดเล่มนั้นบนได้นะ
ยังมียังมีให้ดูอยู่ไหมมีดเล่มนั้นอ๋อยังมีมีรูปใช่ไหมคะ
มีรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอ่ามีดทวดคกวัดมะเดื่อทอง
ก็ยังอยู่ที่วัด
อยู่ที่วัด
อ๋อ
อ่าเรื่องนั้นอยู่ที่วัดเป็นมีดคู่วัดอ่ะคนมาแก้บนคนโดนอาถรรพ์คุณไสยอยู่บ้านนึกถึงทวดคกเองทำน้ำมนต์ไม่ได้เอามีดอะไรไปไปกวนเลยก็ยังออกยังหาย
อืม
อ่าอันนี้นี่ เป็นมีดทวดคกที่สร้างตามตำราโบราณเป๊ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ